สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก่อนอยู่กับผมเราส่วนมีเราที่อยู่ใน Roblox map Evade นะ ตอนนี้ map Evade กำลังจะอัปเดตทุกคนนะในอีก สิบสาม ชั่วโมงทุกคน ใช่แล้วเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะ ซึ่งผมตั้งตาคอยมานานมากทุกคนนะ แต่แล้วมันก็มาแล้วทุกคนนะครั้งนี้เราจะมาเล่นเกมปกติก่อนทุกคนนะก่อนจะอัปเดตนะ ก็เลยตั้ง สิบสาม ชั่วโมง โอ้โห มันอัปเดตวันที่ สิบสี่ ทุกคนว่าผมอัดคลิปวันที่ สิบสาม นะ เดือน เดือน October ทุกคนนะว่าเดือนตุลาคมนะ โอเคป่ะงั้นเราก็ไปเล่นกันเลยทุกคนนะก่อนมันจะอัปเดตนะ เป็นอัปเดตฮาโลวีนทุกคนนะ โอเค อันนี้เราก็ยังอยู่ในด่านที่เหมือนเดิมนะ <laughs> ด่านเก่าๆเหมือนเดิมทุกคนนะ Evade นี่คือแบบว่าอัปเดตแบบโคตรนานทุกคนนะกว่าจะอัปเดตทีนึงเหมือนเจ้าของเกมขี้เกียจทุกคนนะแบบนอนรอเงินเข้าอย่างเดียวอะ นอนรอเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวทุกคนนะชิวจัด <laughs> เออเราผู้เล่นผู้บริโภคก็นั่นแหละทุกคนนะต้องรอนะอู้อุ้ยโอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วทุกคนนะหลังจากที่ <laughs> จากที่ไม่ลงมาประมาณอะไรเนี่ย เดือนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยจะเดือนหนึ่งแล้วทุกคนนะแล้วก็ลงคลิปแล้วหนึ่งคลิปแล้วก็ลบทิ้งทุกคนนะมันไม่ค่อยดีก็มาอัด Evade ดีกว่าทุกคนนะเห็นว่าทุกคนชอบเล่นเกมนี้กันนะใช่ไหมคนที่ติดตามผมหรือเปล่า อุ้ยโอเคไปก่อนไปก่อน โอเค ตอนนี้เหลือสองนาทีทุกคนนะ ผมเล่นเซิร์ฟธรรมดาเลยนะเซิร์ฟคนก็ไม่ค่อยเวลเยอะกันเท่าไหร่ เพราะว่าคนเวลเยอะส่วนใหญ่เขาน่าจะเปลี่ยนเกมแล้วทุกคนนะเกมนี้มันอัปเดตโคตรนาน <laughs> คือ โอเคแต่ไม่มีเกมไหนที่อัปเดตนานเท่า Blox Fruits หรอกผมว่านานสุดละ Blox Fruits เนี่ย <laughs> เออโอเคอุ้ย โอเคฮะ แล้วก็คนล้มอ้าวไม่ใช่นี่หว่า เขาแบกอยู่ทุกคนนะเหลืออีกสิบสองชั่วโมงทุกคนตอนนี้โอ้ ต้องรออีกสองชั่วโมงทุกคนนะด้วยเกมแบบเดิมๆทุกคนนะแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะนี่ก็เหมือนเดิมทุกคนนะไฟอะไรก็เหมือนเดิมนะมุมมองก็เหมือนเดิมอีเมไออี emote ก็เหมือนเดิมทุกคนนะผมว่าอัปเดตฮาโลวีนนี้น่าจะแบบว่า มันก็จะเพิ่มแค่ event store มาแค่นั้นแหละผมว่าน่าจะเพิ่มแค่ร้านค้าอีเวนต์มาทุกคนนะแค่นี้แหละผมว่า <laughs> คือถ้าให้ผมเดาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปดูนะในใน Discord ว่าเขาจะอัปเดตอะไรมาบ้างทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูละอัดคลิปนี้เสร็จอืม เขาคงจะเพิ่มท่าแบกเพื่อนมาหน่อยก็ดีนะ <laughs> เพิ่มท่าใหม่ๆมาหน่อยท่าเก่าๆผมเบื่อแล้วแถมบั๊กด้วยท่าบางท่าโอเค โอเคทุกคนนะก็มีผู้เล่นใหม่ก็ทยอยเข้ามาเล่นเรื่อยๆทุกคนนะเกมนี้เนาะ ก็ ผู้เล่นก็ไม่ถือว่าลดลงเยอะอะไรขนาดนั้นทุกคนนะถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรทุกคนนะคนเล่นนะในเกมนี้ เออ ก็คนก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะมันก็สนุกอยู่นะยังสนุกอยู่ทุกคนนะต่อให้อุ้ย โอ้โห โหมดนี้ทุกคนนะ โหมดไอ Angry Monkey แบบตัวใหม่ทุกคนนะไอตัวดำอ่ะเป็นตัวใหม่นะ โอเคผมว่าผมไม่รอดแน่เลยวะ ทันไงตายละโอ้โหดูทุกคนนะดูมัน แองกี้มังชีแบบเวอร์ชั่นแบบตาแดงนะครับวิ่งเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคผมนะคลิปนี้ก็พอแล้วกันนะครับผมในคลิปหน้าเรามาต่อกันนะคนนะกับ อัปเดตฮาโลวีนนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะจะเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคผมนะใครชอบนะผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยคนนะโอเคผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บาย